ตู่ทีนี้โอ้โห
ค่ะ
เป็นที่กล่าวขานกันในโลกโซเชียลเมื่อวานนี้ครับ ท่านองคมนตรีลุงตู่ นี่คือคลิป ในระหว่างปฏิบัติภารกิจในฐานะองคมนตรีนะครับแล้วดูที่เห็นรูปหัวจงหัวใจเนี่ยนะคือคลิปนี้เขาเอามาจากตอนที่ไลฟ์สด
อื
ส่งหัวใจส่งอะไรต่อมีอะไรให้ลุงตู่
ม ค่ะ ๆ
นะ
เข้าไปทักทายกัน มีส่งกุหลาบ
เนี่ย
ส่งของขวัญให้ด้วยเหรอ?
เออ
อ๋อ
คือคนคิดถึงเยอะช่วงหลังเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยอันนี้คือลงไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนที่จังหวัดสกลนครนะครับ
ค่ะในโครงการกองทุนการศึกษาค่ะ
นี่ฮะอันนี้เมื่อวานนี้นะฮะยี่สิบเจ็ดมิถุนายนนะ
ที่ อาวานร นิวาส สกลนคร
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านองคมนตรีในฐานะ กรรมการโครงการกองทุนการศึกษา เดินทางมาตรวจเยี่ยมโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาพื้นที่สกลนคร นะสรุปฟังสรุปผลการดำเนินงานโครงการคุณธรรมจริยธรรมผลสัมฤทธิ์การศึกษาของโรงเรียนบ้านโพนสว่าง นะ นี่ครับบรรยากาศ เดี๋ยวเอาแถบออกนิดนึงฮะ นี่ ลุงตู่ก็ยังเหมือนเดิมนะ
ค่ะ
เจอเด็กๆก็โอ้โห เอ็นดูเด็กมากอะ
ต้องมีเหตุมีผลมาต่อเนื่องนะลูกนะ ไม่อยากไปบอกยกมือ หมอฟันหมอ หมอหมอที่มาลูก ไปอยากไปตำรวจ
เป็นตำรวจเยอะเลย <laughs> มีทหารคนเลย
ใครจะเป็นครู
เออ
พยาบาลอ่ะ หมอพยาบาลพยาบาลดีไหม มาเยี่ยมนะลูกมาเยี่ยมนะลูกนะขอให้เป็นเด็กดีของพ่อแม่ของครูอย่าดื้อ อย่าซน หาเรียนรู้ไม่งั้นวันหน้าลำบากนะลูกนะถ้าคืนไม่ดีเลย ปัญหาการทำลำบากนะลูกนะ มีเหตุมีผลครูทุกคน สอนหลักการและเหตุผลนะมันจะนำไปสู่การพัฒนาของมันนะเรียนรู้จากข้างนอกแหละบางวันก็ว่างๆกันถ้าไม่เคยโทรศัพท์ก็เปิด
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านกดติดตามช่องพี่บิ๊กนะ
หรือมีทีวีก็ลองเปิดดูนะ ต่อได้ ต่อได้หมดแล้ว ของครูมีอะไรครูกลัวครูอยู่นะ รู้จักครูกลัวครู
กูกู กูกูครูอยู่ ครูกูเกิลกับครูยูทูบ ขอบคุณครับ
ไปไปไป เล่นกีฬาเก่ง เป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นอะไรได้หมดอะเรียนหนังสือกับครูให้ดีเลยโชคดีลูกคุณครูด้วยนะขอบคุณครับเลยบายบาย วันนี้ลูกโชคดีนะจ๊ะ เนี่ย เขาเรียกอะไรเป็นคนดีของสังคมของพ่อของแม่นะลูกนะรักพ่อแม่เยอะๆญาติพี่น้อง รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ด้วยกันประเทศไทย ออกกำลังกายลูกเลยสอนเขาหน่อยให้มันเข้าตรงอ่ะไม่ใช่แล้ว ดูไม่ได้ว่าไม่ดีนะ คิดวิเคราะห์ให้เป็นวิเคราะห์คิดว่าทำไมทำไมทำไมตั้งคำถามเลยถามครูอ่ะ ทำไมเป็นอย่างโน้นทำไมเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ก่อนมือสวยดีลูก ทำอะไรเนี่ยนับสองมือเกินแล้วบ้างเนี่ย นับอะไร นับเลขนับสองมือพอไหมน่ะ ไปแล้วไปแล้ว เห็นคิดอยู่ตั้งนานได้มันนิ้วไขว้คอป่ะ ได้ไหมลูกยากไหม ไม่ยากเนาะ อ่ามึงอย่าเล่นนะมีแค่นี้เด็ก นี้ปสี่ อนุบาลเลยคนสวย แม่ก็ต้องนานหน่อย แม่ตอบเลยต้องตอบเลยจะตอบ แล้วจะตอบลูก ลูกเป็นเด็กดีทุกคนนะ รู้อะไรรู้ให้จริง นะ หาข้อมูลให้มากนะหาไปเลย ครูตอบได้ตอบได้คุณครูหาคำตอบมาให้ใช่ป่ะเออ ได้ เนี่ยที่มันมีหมดอ่ะ สอนแล้วมันเข้าล็อกตีกรอบอยู่แค่เนี้ย ก็วาดมาแล้ววาดวิววาดอะไรต่างๆก่อนแล้ว มันบางอย่างมันอย่างว่าเก่าเลยมันก็ดีแหละ นี่ไงตำราเดียวกัน สอบอันเดียวกันมันก็ได้อย่างเงี้ย แต่จะไปขยายมากมันก็ยากลำบากไม่เท่าเทียมมันต้องพัฒนาครูด้วย ครูตำราวิธีการสอน ไม่ว่าไม่ดีมันดีเหรอแต่มัน แค่นี้นั่นแหละถ้าสอนสวยกว่าเดิมนั่นเอง นะ
นี่คือบรรยากาศที่ลงไปในพื้นที่จังหวัดสกลนครครับดูภาพเต็มๆครับ อ่า
ก็ได้พูดคุยกับน้องๆนะคะ
ดูภาพเต็มๆฮะ
วันนี้ลูกโชคดีนะครับเป็น เป็นเรียกอะไรเป็นคนดีของสังคม
สกลนครอันนี้ไปเมื่อวานนะฮะ
แม่นะลูกนะ
ค่ะ
นะ
รักพ่อแม่เยอะ
นี่ แล้วก็มีบางช่วงฮะ นะที่ ไปเจอเด็กนะฮะ
ๆผมตรงอะไรเธอ
ค่ะ
แล้วก็ลุงตู่ก็ หยอกล้อกับเด็ก
อา
พ่อเหรอ
นี่
แม่
ดูดูทรงผมเด็กคนนี้ฮะ ลุงตู่ก็ทักทาย
<chuckles>
ชอบตรงนี้พอแล้ว เอาโชคดีนะลูกนะรักกันมากๆลูกนะ รู้อะไรรู้ไม่จริง นะ
ทรงสวยครับทรงเท่
นะก็จับจ้องไปที่ทรงผมนะ
ค่ะ นี่น้องเป็นผู้หญิง
หลากหลายทางเพศผู้ชาย
ชื่ออะไรครับ
เป็นผู้ชายจริงๆแล้วน้องเขาบอก
อ๋อ
คำนำหน้า
ผู้ชาย
อ๋อ
แต่ว่า
คำนำหน้าอะไร
หลากหลายทางเพศไงยุคนี้เปิดกว้างไง
ค่ะ
ชายหรือเด็กหญิง
นี่
เด็กชายหรือเด็กหญิง เด็กหญิงอ๋อ อยากเป็นผู้ชายเหรอ ใช่ไหมอยากเป็นผู้ชาย แล้ว เก่งมาก
อา หน้าตาน่ารักมาก
เอ
ค่ะ
อเนี่ยแล้วก็เวลาเจอเด็กๆฮะ เนี่ยลุงตู่ฮะ มีการเอาคลิปไปร้อยเรียงเป็นภาพนิ่งเนี่ยเวลาเจอเด็กๆนะ
ค่ะ
ก็จะเห็นลุงตู่อารมณ์ดีเป็นประจำ
อืม
นะ ไปที่สกลนครนะครับอันนี้เป็นเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะฮะที่ จังหวัดสกลนคร นะ บรรยากาศ การลงพื้นที่ของท่านองคมนตรี
ค่ะ
นะฮะโอ้โห แล้วก็มีเด็กอยู่ ทุกชั้นเลยก็ว่าได้นะตั้งแต่เด็กเล็กๆจนถึงเด็กที่
อืม
คำปากกล้าเปิด
เป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วฮะ
ค่ะ
สอนชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
นะ ในบรรยากาศเมื่อวาน ส่วนตอนที่
ตามแผนการศึกษาของโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อ
เดินทางมานะ ตอนเดินทางมาเนี่ย
อืม
คุณธรรม
ที่มีภาพแชร์กันบางช็อตนะ
ค่ะ
เนี่ย คือมีคนไปกางร่มให้นะไปรับเฉยๆแต่ลุงตู่ก็หยิบร่มมาถือเองครับ
อืม ค่ะ
นะไม่ต้องกางให้ถือเอง
อืมกาง กางเพราะว่าเราจะเห็นมีฝนปรอย ๆ นั่นน่ะ
ใช่
ค่ะ
นะมาถือฮะแล้วเดี๋ยวถือเองร่มไม่เป็นไร
อืม ค่ะ
นะแล้วก็เดินเข้าไปเนี่ยครับ เป็นบรรยากาศตอนเดินเข้ามาใช่ไหม
ค่ะ
อ่า แล้วก็ ทางทหารนะครับผบมทบยี่สิบสี่นะก็ร่วมให้การต้อนรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะในโอกาสเดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดสกลนครครับ
ค่ะ
นี่พลตรียุทธนามีทิพย์ฮะ ท่านองคมนตรีเดินทางไปปฏิบัติภารกิจอันนี้ที่สนามบินท่าอากาศยานนานาชาตินะอุดรธานีนะครับ
ค่ะ
นะ นี่เป็นภาพบรรยากาศลุงตู่นะเมื่อวานนี้ท่านองคมนตรีไปสกลนคร
ค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ